บอกคุณเทนก่อนว่าร้านนี้ความพิเศษของมันคือมันจานละแค่10 บาทยกเว้นถ้าผมใช้ผิดหมูซี ผัดซีอิ๊วจะมา15 บาท
แต่ถ้าสำหรับผมนี่มันให้ประมาณ3 คำ
เฮ้ย ผมเชื่ออยู่ปกติเวลาคุณกินข้าวเนี่ยคุณกินเป็นกะละมังอยู่แล้ว
ใช้คำว่าเป็นถ้วยดีกว่า
อ๋อเป็นถ้วย
แต่อาจจะใหญ่กว่าเพื่อนหน่อย
อ๋อเป็นถ้วย
ใช่
นี่ เวลาพอคุณเริ่ม เรียกว่าอายุเยอะแล้วเนี่ยกะเพราลุงเทน คุณขาย5 บาทเลยแต่ราคาลุง ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับก็วันนี้แน่นอนว่าวันนี้เนี่ยอยู่กับแบงค์นะครับก็วันนี้ผมจะพาเทนเนี่ยพามากินร้านโปรดในวัยเด็กของผมที่เรียกได้ว่าคุณพ่อคุณแม่เคยพามาทานตั้งแต่สมัยเด็กๆมากแล้วบอกคุณเทนก่อนว่าร้านนี้ความพิเศษของมันคือมันจานละแค่10 บาทยกเว้นถ้าผมใช้ผิดหมูซี ผัดซีอิ๊วจะมา15 บาทแต่ไม่รู้ตอนนี้ราคาขึ้นหรือยังนะแต่สมัยผมกินเนี่ยผัดซีอิ๊ว15 บาท
เศรษฐกิจอย่างนี้ยังมีเหรอวะร้าน
ใช่หายากนะหายากเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยข้าวจานหนึ่งหรือว่ากะเพราจานหนึ่งที่เดี๋ยวนี้เวลาเรากินนี่ต้อง50นะ
50
ใช่
50นี่คือต้องไปกินที่ร้านนะ
ใช่
ถ้า
สั่งแกร็บกับสั่งออนไลน์ที่มาส่ง
สั่งออนไลน์หรืออะไรเงี้ย 70ขึ้นไปใช่
75ก็เราก็เข้าใจว่ามันก็ต้องทุกอย่างมันก็ราคาขึ้นตามเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าร้านนี้แหละที่ความแปลกคือมันยังคง10 บาทเหมือนเดิมแต่ต้องบอกงี้ก่อนว่า10 บาทเนี่ยปริมาณมันอาจจะไม่ได้แบบเยอะเหมือนเท่า50 60มันใช้คำว่าพอกินอิ่มได้ประมาณหนึ่ง
30อิ่มไหม
30 อิ่มไหมผมว่าวันนี้เดี๋ยวผมให้คุณเทนลองเองดีกว่าว่า30 บาทคุณเทนอิ่มหรือเปล่า
อ๋อโอเคได้
โอเคนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเวลาผมมากินกับคุณพ่อคุณแม่ตอนสมัยเด็กเนี่ยมากินที่5-6 จาน
อ๋อ 50
เพราะมันอร่อยมันกินแล้วมันด้วยมันกินแล้วยิ่งด้วยความแบบมันพอดีคำ คือไม่ถึงขั้นตักแบบ 2-3 คำหมดนะแต่ว่าแบบมันเดี๋ยวถ่ายให้ดูแล้วกันนะว่าเป็นว่ามันพอดีคำจริงๆพอดีกินจริงๆลองเดี๋ยวพามาลอง
ได้
นะแล้วก็อีกบอกว่าปกติผมจะสั่งให้แบบไปส่งที่บ้านซึ่งมันจะไม่ค่อยอร่อยเหมือนเวลากินร้าน
แต่ยังร้อนอยู่ไหม
มันไม่ค่อยร้อนมากก็บอกอย่างนี้ก่อนเพราะว่ามันไกลอ่ะเพราะอย่าลืมว่าร้านนี้มันตั้งอยู่แถวสะพานพุทธใครที่อยากจะมาลองกินมาลองชิมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมแปะ location ไว้ให้นะครับชื่อร้านกะเพรา10 บาทลุงทูซอยนี้เนี่ยแบบว่าปกติเขาขายกันจะมีข้าว10 บาทขายหลายร้านมากแต่ร้านนี้
ทุกอย่าง10 บาทหมดเลย
ทุกอย่าง10 บาทหมดเลยแต่ร้านนี้จะเป็นร้านเด็ดสุด ไป
แต่ก็ยังเปิดอยู่
ใช่เปิดอยู่ด้วย
ร้านอื่นปิดหมดแล้ว
ถูกจนทุกวันนี้ลุงหลังค่อมแล้ว
เฮ้ยเขาแก่หรือเปล่า
ไปเดี๋ยวพาไปดูครับผมไป ตอนนี้เราถึงร้านกันแล้วนะฮะอีกที่บอกว่าผมวันนี้ผมจะพาเทนมากินเนี่ยร้านที่แบบว่า เรียกว่าเป็นสุดยอดอีกหนึ่งร้านในดวงใจผมเลยนะครับนี่ให้ดูนี่10 บาทเป็นไง นี่
ได้อิ่มอยู่นะ
บอกมันได้อิ่มอยู่
ถ้าคนแบบว่า
ใช่ใช่ยังไง
ผอมๆแบบคุณแบงค์เนี่ย
ครับผม
ผมว่าให้ประมาณ4-5 คำกินเล็กๆคำเล็กๆแต่ถ้า
ใช่ จานหนึ่ง
จานหนึ่งแต่ถ้าสำหรับผมนี่มันให้ประมาณ3 คำ
เฮ้ย ผมเชื่ออยู่ปกติเวลาคุณกินข้าวเนี่ยคุณกินเป็นกะละมังอยู่แล้ว
ใช้คำว่าเป็นถ้วยดีกว่า
อ๋อเป็นถ้วย
แต่อาจจะใหญ่กว่าเพื่อนหน่อย
อ๋อเป็นถ้วย
ใช่
โอเคมาเดี๋ยววันนี้บอกร้านเขาเนี่ยครับมีประมาณอยู่4เมนู5เมนูหลักๆก็คือจะมีกะเพราหมูนะแล้วก็หมูกระเทียมแล้วก็จะมีผัดซีอิ๊ว ราดหน้าแล้วก็หมูผัดพริกผมจะให้คุณลองชิมทุกเมนูเลย
แล้วก็ราดหน้า แต่ผัดซีอิ๊วกับราดหน้าอาจจะลองหน่อยเพราะว่าคนเยอะมาก
ถูกต้องคนเยอะมากนะครับเดี๋ยวมีอินเสิร์ตภาพไปดูว่าคนเยอะขนาดไหนต่อแถวกันแน่นขนาดไหนนะครับนี่ให้ดูนะ
เพราะว่าแต่ละคนมาสั่งก็แบบไม่ได้สั่งทีละสองสามห่อสั่งทีละก็คือสั่งเยอะไปเลยอ่ะ
โอ้โหใช่ แต่ละคนมาสั่ง 5 สั่ง 7ใช่
5 ถึง 10 ห่อ ใช่
มาอร่อยไปกินมันจริงมา
อันนี้ผมขอชิมกะเพราก่อนดีกว่า
ลองเลยมาแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยเทนเนี่ย กินได้กี่จานแบบเอาแบบแน่นเลยนะแล้วผมมากินแบบแน่นสุดๆอะผมกินได้กี่จานแล้วเดี๋ยวมาดูกัน
ผมขอพูดถึงรสชาติก่อน
ยังไงว่าไป
รสชาติก็จะเป็นแบบว่ารสชาติพอดีละแต่ถ้าใครอยากจะแบบว่าเติมความเผ็ดเผ็ดหน่อย พริกน้ำปลานิดนึงเจ็บ
เนี่ย ไม่คือเขาพยายามทำรสชาติมันกลางๆ
แต่
ไม่เผ็ดมากจนเกินไป
ไม่แต่เนี้ยก็คือกินได้ทุกวันแล้วนะเพราะว่ารสชาติปกติไม่ต้องปรุงอะไรแล้วแต่แค่อันนี้ส่วนตัวผมว่า
ใช่ ใช่
พริกนิดนึง
ให้มันมีรสชาติหน่อย
นิดนึง
ผมบอกแล้วว่าทีเด็ดร้านเนี้ย
แจ่มเลย
นี่อะไรพริกน้ำปลาพี่เยอะๆเลยนะนี่
อร่อย นี่ขณะที่เรากินกันอยู่เนี่ย ลุงก็ขออาหารเรื่อยๆแล้ว
ไม่ได้เขาผัด
ฮะโอ้โห
เดี๋ยวเขาเล่นทำพี่อะไรเขาผัด
ต้องระวังคุณหน่อย
ยังไงครับ
ตอนที่คนยังเด็กเนี่ย ลุงแก่ขนาดนี้ไหม
ไม่ใช่ลุงเขาก็
ไม่ให้หมายถึงว่าอายุประมาณนี้ไหม
ยังหนุ่มยังหนุ่มยังหนุ่ม
แล้ว ลาลุงผัดเนี่ย
ครับผม
เสียงแบบนี้ได้ไหม
ไม่จริงสไตล์การลุงเขาผัดเนี่ยเขาผัดอย่างนี้ตั้งแต่สมัยผมมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว แต่แค่เมื่อก่อนอาจจะเคาะดังกว่านี้แหละลุงแรงเยอะแต่ที่แรงเริ่มหมดแล้วเคาะไม่ค่อยดังแล้ว
คุณเจอร้านนี้ได้ยังไง
ไม่อย่างผมบอกพ่อเป็นคนพาไปกิน
อ๋อพ่อพามา
พ่อพาไปกินพ่อเป็นคนเยาวราชไง พ่อเป็นคนเยาวราชแล้วมันกับว่าพ่อหมอก็ไปทั่วแหละเขาสไตล์เขาอะเขาไปทั่วไปกับเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ยขับรถมอเตอร์ไซค์ไปไล่กินกัน เมื่อก่อนพ่อเป็นเด็กแว้นไงมันเริ่มจริงพ่อเป็นเด็กแว้นมาก่อนฮะ
อ๋อเด็กแว้น นี่แต่ได้ยินเสียงไหมก็ได้ยินเสียงไหม
ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อก
เฮ้ยผมหมดแล้วนะ
เฮ้ย เอ้ยนี่คุณเอาเทจริงไหมเนี่ยเมื่อกี้
หนึ่งจาน
ให้หมดจานก่อน
เครื่องเริ่มติด
เครื่องน้ำสิ
เครื่องเริ่มติด กินไปกินมาเครื่องติดทีมงานแม่งหิวเลย
เอากินแล้วอย่างที่บอกว่ารสชาติยังเหมือนเดิมจริงครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่เคยบอกว่าผมเอาจริงอ่ะผมมีสั่งกินกลับไปกินบ้านประจำอยู่แล้วแต่ว่าพอมากินร้านอ่ะมันได้ feel เหมือนตอนสมัยเดี๋ยวว่าที่พ่อพามานั่งกินเพราะว่ามันกินริมถนนไง feel มันได้อร่อยอร่อยอร่อยไปเดิมครับเฮ้ยเอ้ามาแล้วนี่แทนหมูผัดพริกลองดูฮะ10 บาทนะ10 บาทเดี๋ยวนะเดี๋ยวนิดนึงนิดนึงไม่ผมติดนิดเดียวเดี๋ยวกูเชื่อแหละว่ามึงอ่ะกินชามเดียวมึงกิน3 คำจริงๆเดี๋ยว
ไม่เครื่องมันติด เครื่องมันติด
โอเคได้เพื่อนจะไป
นี่เขาลองหน่อยหมูผัดพริก
เนี่ย
อืม รสชาติดีเลย ดี
รสชาติอ่ะมันไม่จัดจ้านครับมันไม่ได้แบบเผ็ดจนแบบเผ็ดกินไม่ได้เพราะว่า เขามีพริกน้ำปลามาเนี่ยให้เติมแยกแล้วดูพริกดิ คือถ้าใครชอบเผ็ดอ่ะลุงเขาเลยเหมือนกับให้เติมเองดีกว่าเพื่อมันจะได้ถูกปากทุกคนใช่ไหมแบบว่าเฮ้ยเด็กมากินกินไม่ได้เพราะมันเผ็ดเกินอะไรอย่างเงี้ยเขาแค่แบบเผ็ดนิดๆหน่อยๆไม่เผ็ดเยอะ
ใช่ แต่ตั้งแต่เนี่ยนะ ดูแบบว่าเรานั่งกินอยู่เนี่ยก็มีแบบว่าเด็กตั้งแต่นักเรียน
ใช่
คุณพ่อคุณแม่ลูกคุณปู่อะไรพาคุณยายมาซื้อปกติไปก็คือคนพื้นที่อ่ะ
ใช่ใช่ครับ ไม่เพราะเด็กนักเรียนก็กินได้นะว่า10 บาทเองนะเว้ย
กินอยู่ ใช่
เฮ้ยพี่รายการอาหารคุยกับกล้องหน่อย
เก็บอินเตอร์เลยเก็บอินเตอร์ตอนแดกเลย
รายการอาหาร
สามละสามแล้วสามแล้วนะ เดี๋ยว ผมขอเปลี่ยนเมนูหน่อย เป็นหมูกระเทียมบ้างละ กะเพราไปแล้วรอบนี้มีไข่ดาวอยู่ นี่คือไข่ดาวอุดมคติผมนะ
เออยังไงครับ
กรอบนอกข้างในยังไม่สุก
อ๋อ อะไรเยิ้มๆ
โอ้
ครั้งนี้ผมพาคุณมากินอะไรนี่ร้านที่แบบว่าเป็นแบบว่าร้านในความทรงจำผมแล้วรอบหน้าพา
ได้
ผมมากินในร้านในความทรงจำคุณบ้าง
จัดให้
เผื่อว่าเราได้เปิดร้านคุณผู้ชมด้วย
เอาเป็นว่า
ยังไง
ของดีเจริญกรุงแล้วกัน อันเนี้ยเป็นอาหารตามสั่งใช่ไหม
ครับผม
แต่รอบเนี้ยจะเป็นร้านโปรด เป็นสับสไตล์ข้าวแกง
ได้ตัดไป เฮ้ยโอ้โหมาแล้วครับราดหน้านี่ ราดหน้าฮะ ผมให้ดูก่อนนะ ราดหน้าเนี่ยผมไม่ชัวร์ว่าตอนที่ผมกินมา15 บาทแต่ผมรู้ตอนนี้เท่าไหร่ อ๋อราดหน้าตอนนี้10 บาทยัง10 บาทอยู่ ดีว่ะ เขาบอกนี่อันนี้แม่ผมชอบกินนะร้านหน้าเนี่ย
แต่10 บาทอ่ะ ขาย
ร้านนี้
ก็มาจากไหนวะ
นั่นเนี่ยที่เหมือนกูเลยกำไรจากไหนวะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมใครได้มาลองกินกันแล้วเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่ามันแจ๋วจริงที่ผมบอกไหมคุ้มราคาจริงไหมปัญหาคือชั่วโมงนี้เราเนี่ยนะน้องๆเนี่ยนั่งกลืนน้ำลายกันแล้วนะไอ้สัตว์รอแดกไม่ได้แดกสักที
แล้วต่อไปเป็นของทีมงานกิน
ตอนนั้นคุณกินมาประมาณ 3-4 เมนู3 เมนูแล้ว คุณชอบอะไรมากที่สุด
ถ้ากับตัวผมเลยนะ
ครับผม
ผมกะเพราเริ่มเวอร์แล้ว สายกะเพรา
ถ้าคุณชอบกินกะเพราอยู่แล้วด้วย
ใช่
งั้นตอบโจทย์
อันเนี้ยตอบโจทย์เลยส่วนตัวนะถ้าเป็นคุณลุงอ่ะเขาอาจจะเป็นอย่างเงี้ยก็ได้แต่ถ้ามีแบบคุณคิดดูดิเป็นหมูกรอบอ่ะ แต่อาจจะเพิ่มราคานิดนึง
อันนี้น่าสนใจนะ
แจ๋วเลยนะ
อันนี้น่าสนใจนะถ้าไม่เป็นหมูกรอบเวลาพอคุณเริ่ม
ใช่
เรียกว่าอายุเยอะแล้วเนี่ยกะเพราลุงเทน คุณขาย5 บาทเลยตัดราคาลุง แล้วเปิดฝั่งตรงข้าม
ใครจะมากิน
นี่กูมากินแล้วคนนึงแล้วนี่กิมมิกเลยคุณเพิ่มนี่คุณป่วยแล้วด้วยไงคุณป่วยเป็นเบาหวานคุณอะไรคุณฉีดสลิงคุณติดสายน้ำเกลือห้อยแล้วคุณก็นั่งอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ผัด
ไปเอา ใครจะมากิน
ผมมาอุดหนุนแล้วคนหนึ่งกับเพื่อน
สงสารพวกคนที่ไม่มีโอกาส
แล้วเมียคุณก็คอยเปลี่ยนแพมเพิร์สให้คุณตอนคุณนั่งผัด
ทำไมไม่ให้เวลาอยู่โรงพยาบาลอ่ะ
เราอยากจะทำอะไรเป็นเยอะจริงเป็นธุรกิจส่วนตัวอย่างวินาทีสุดท้าย
ธุรกิจส่วนตัว แต่ยังก็เอายกตัวเองมาลำบากก็คือว่าจะเบาหวานเสียบสายสลิงติดแล้วก็ยังมาผัดข้าวเขากิน
ครับผม ครับผม
ตอนนี้ผมว่าผมห้า
แน่นเหรอ
แน่น
ผมถามเอาจริงผมก็เริ่มจะอิ่มๆนะเริ่มจะอิ่มๆแล้ว
แต่ถ้าถามว่ากินได้ไหมเอาใจคนดูกินได้อีกแต่ถ้าแบบว่าปริมาณแบบว่าอิ่มอ่ะท้องอิ่มละ50 บาท
5 จาน
50อยู่เลย
คนดู SMS มาพี่อยากกินอีกสองจาน
แต่กินที่2 จาน
ไอ้เดี๋ยวนะ
พิมพ์มาตอนไหนวะ
ไอ้นี่ไม่ใช่รายการสดนี่
พิมพ์มาตอนไหนจาก
คนดูหรือพวกมึงนะครับนี่ก่อนดีกว่า
ไม่เราโพสต์เฟซประกาศ
ใช่อยากกินเยอะอยากกินให้อีกแต่หมอให้ลดน้ำหนัก
อ๋อโพสเฟซ ใช่เพราะช่วงนี้เทนผอมไปเยอะครับผอมไปเยอะจริง
ใช่ครับลงมา15 โล
ใช่สู้มากนะดูใครเห็นจะเห็นเทนว่าดูผอมลงแต่ผมมันจะดูอ้วนอ้วนเลย
เหมือนเขาคือว่าคิดว่าเป็นเบาหวานอะ
ใช่แต่เป็นนะ
ไม่ได้เป็น
อ๋อ
ตรวจสุขภาพประจำปีจะให้เป็นตลอดไม่เป็น
ไม่เป็นเรื่องตรงเรื่องตรงครับไม่เด่นไม่ได้เป็นไม่ได้อะไรแต่ว่า หมอพี่บอกอยู่ว่าตรวจมาแล้วเป็นโรคตับเหม็น
ไม่ตับอะไรอ่ะ
มันเป็นอาการพวกเขาเรียกว่าไงเหมือนกับว่าเวลาเหมือนกินอะไรเข้าไปเยอะแล้วเหมือนกับว่า
เลอเหม็น
มันเลอมันเหม็นอะไรอย่างเงี้ยข้างในมันพัง
กินหมูปิ้งแล้วยังไม่พัง จะให้ตายอย่างเดียวเลยจะให้ตายเดียวเลย
ของผมกินไปประมาณ3 จานกับอีกครึ่งไม่ไหวกินอิ่มครับอิ่มแล้ว
ผมไม่จริงนี่หว่า
ไม่โอ้โหมึงดูไซส์มึงกับไซส์กูก่อนมึงกิน5 จานมึงอิ่มแต่กู3 จานกูยังไม่อิ่มนะไงอ่ะเอางี้เพนเนี่ยเพื่อนเราแบบมองไวๆเลยว่าเท่าไหร่มื้อนี้ เอาเลยครับเอาเลยพูดเลยเท่าไหร่
ผมให้ไม่เกิน180
อ่ะไม่รวมน้ำเปล่านะอันนี้ก็ไม่รวมน้ำเปล่านะ
ไม่รวมน้ำเปล่า180
180 หมดนี่ว่าหน้ามา200คิดว่านะแบบไวๆนะเพราะว่ามีไข่ดาวด้วยแต่คิดว่ามา200
180 ลืมน้ำไข่ดาว
ตอนนี้มึงแดกไปแล้วด้วยฟองหนึ่งแต่ใครทายผิดวันนั้นเลี้ยงมื้อนี้
ได้
จัดไป เดี๋ยวพี่ก็ได้ครับเดี๋ยวขอถามนิดหน่อย
เออขอ
ได้ครับพี่
นับก่อน
ได้เลยครับจัดไปผมก็อยากรู้ไงว่าเท่าไหร่ พี่เขาบอกฉลาดไอ้สัตว์ ตอนจามที่มีไข่ดาวเข้าอยู่ใต้ล่างด้วย
ไม่ใช่เขารู้
มึงเลยนะ10 บาทก็จะเอาเขาเนอะเขาขายถูกอะไรยังจะเอาเขาอีกเนอะ
เขาขาย
190 บาท
เอา 190กลางๆระหว่างที่ผมทาย
โอ้โห กลางๆงั้นทีมงานเลี้ยง
ที่มาเลี้ยง
ไอสัตว์ดังมองตาสลอนเลยพอบอกทีมงานเลี้ยงไอ้ขออนุญาตถามครับอย่างนี้พอดีผมว่าคุณผู้ชมมาอยากจะมากินกันงั้นผมอยากถามว่าตอนนี้ร้านเปิดปิดกี่โมงร้านเปิดปิดกี่โมงครับ
190
ร้านขายทุกวันครับเปิดตั้งแต่6 โมงจนถึงประมาณ3 ทุ่มถึง4 ทุ่มครับผม
โอ้วันจันทร์ก็เปิดเหรอครับ
เปิดทุกวันครับ
โอ้นี่ฮะวันจันทร์ก็เปิดนะครับทุกวันเลยนะช่วงไหนคนเยอะที่สุดช่วงเวลาประมาณไหนครับเผื่อว่าแบบคนที่เขาอยากจะมาได้รู้ว่าต้องโทรมาสั่งก่อนจองก่อน
ใช่ ประมาณ ก็จะเป็นช่วงเปิดร้านครับ6 โมงถึงประมาณทุ่มครึ่ง2 ทุ่มคนจะเริ่มเยอะครับหลังจากประมาณ2 ทุ่มเป็นต้นไปคนจะเริ่มน้อยลง
คือถ้ามาช่วงเวลาที่บอกนี่คือรอนานเลย
ใช่
เดี๋ยวผมทิ้ง location ไว้ให้นะครับแล้วก็มาทานกันได้อย่างที่บอกชื่อร้านกะเพราลุงทูขอบคุณมากครับ เท่านี้
190
190ทีมงานจ่ายดิเฮียเอาตรงกลางอย่างเงี้ยกูทะเลาะกันดิเนี่ยนี่มัน180กู200 กลางๆ
ถ้าทีมงานกินได้เยอะกว่าพี่จ่าย
รวมพวกพี่สองคน
ได้ไปดิเล่นโทรไป
แกกินฟรี
ได้แหละคือแต่บอกไม่กันแหละคือแดกอิ่มด้วย
มันเอาฟรี
เพราะกูเห็นสายตาเว้นแล้วเอาจริงด้วยหิวจัดเลยทิ้งท้ายแล้วกันอย่างที่บอกว่าคุณผู้ชมถ้าเกิดมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับใครเคยที่เคยทานแล้วหรือใครที่ยังไม่เคยมาทานนะครับว่าแบบว่ามันคุ้มค่าราคา10
ได้
บาทจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็ใครเด็กถิ่นสะพานพุทธมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
น่ารู้ดี
ใช่ใช่จะรู้ดี
แต่ก่อนเราเคยไปเดินสะพานพุทธ
เฮ้ย
จริง
เมื่อก่อนคุณเด็กสะพานพุทธเหรอ
ครับผม
ที่ว่าคุณมาซื้ออะไรเตาบารากูอะไรอย่างเงี้ยของคุณไหม
ไม่
หรือไง
จะลากผิดกฎหมายอย่างเดียวเจอ ไม่ให้ดูดีเลยเดี๋ยวแช่งให้ตาให้เป็นลูกมั่งให้คุกมาหามั่งบาลกูเขาก็ผิดกฎหมายอยู่เป็นคุณมี
ไม่แต่เมื่อก่อนผมได้ยินว่าคุณมาตีรันฟันแทงแถวนี้
เอ้ยแต่ก่อนผมนี่
ถูกปะล่ะ
ใช่
เทน
โคคินเป็นรองเลยป่ะพี่
คือไม่ถึงขั้นนั้นหรอกเพราะว่ามันคนสายแต่อาชีพเพราะว่าอย่างเทนมันพวกแบบพวกวัยรุ่นสองล้อเขาจะแบบจะมีแนวทางของเขาอะไรอย่างเงี้ย
เอาง่ายถ้าเด็กซุ้มหรือว่าเด็กชุมชนแล้วกัน
ใช่คือถ้าคุณไม่จบก็แทงถ้าคุณไม่จบคุณแทงตลอด
ถ้าแทงไม่ถูก
กักเอี่ยวกักต่ำอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไฮโลอีกแล้วไม่กันพนัน
จะไปแทงพวกนี้ตลอด
ไม่จบไม่สวย
จะมีก็แผลเดียวแล้วเดี๋ยวโชว์ให้เขาดูไปเทนเป็นไงฮะนักเลงนะผมบอกให้
ตรงนี้ แผลเดียว
นะมีก็แผลเดียวแหละฮะไปยักกักเอี่ยวต่ำเขาไม่มีจ่ายเขาเล่นซะกรีดเนี่ยแพมเพิร์ดหลุดเลย
ผ่าไส้ติ่ง ผ่าไส้ติ่ง
ร้านสิวันนี้เป็นร้านของผมเดี๋ยวรอบหน้าเป็นร้านเทนและเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเผื่อแบบมีพวกมันในปงในเฟิร์สในก๊อฟเดี๋ยวให้มันพาไปร้านโปรดมันบ้าง
ใช่ ใช่ แล้วก็คุณผู้ชม
แล้วคุณผู้ชม
ถ้ามี ร้านใกล้บ้านในเขตกรุงเทพหรือว่าปริมณฑลอาจจะไม่ต้องราคา10
ครับผม
บาทก็ได้แต่ร้านลับๆแต่อร่อย
ครับผม
คอมเมนต์มาได้เดี๋ยวเราจะไป
อย่างนี้ ใช่เขาไม่มาได้แต่เป็นไปได้ผมอยากให้ขอว่าราคาที่แบบมันย่อมเยาหน่อยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคือไม่ใช่ว่าเรากลัวแพงนะแต่ว่าผมอยากให้คุณผู้ชมที่อยากรู้ว่าแบบว่าแบบ
อยากรู้ ว่าประมาณปริมาณประมาณนี้ราคาประมาณนี้ยังมีอยู่หรือกี่ร้านในประเทศไทย
คุณภาพเป็นยังไง ใช่ใช่และอย่างที่บอกว่าผมว่าทุกคนทุกเพศทุกวัยจับต้องได้แล้วบอกแบบเผื่อบางทีคุณผู้ชมไปแบบนักเรียนเนี่ยอยากขับมาหากินมากินอะไรกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยจะได้เอาร้านพวกนี้มาทานกันได้
ใช่
นะครับแต่วันนี้ผมกับเทนถ้าผิดพลาดประการใดขอลาภัยด้วย
ใช่ครับก็คือเป็นเหมือนว่าเพื่อนพามากินข้าว
สนุกสนุกนะสนุกสนุกนะอย่างที่บอกว่าผมพยายามจะไม่อยากให้มันเป็นทางการนะครับอยากให้มันเป็นแบบ
แรก สนุกใช่
feel ย้อนกลับไปเหมือนที่ผมทำเองสนุกสนุกนะชิว
เพราะว่าถ้าทางการก็ต้องไปทางกาญจนบุรีป่ะ
ๆใช่
ไม่ได้อยู่กรุงเทพ
เนี่ยผมถึงบอกเดี๋ยวโดนแผนนี้แหละก็ถึงโดนที่แผนที่บาพูดถึงโดนแผนนี่แหละ ไอ้พวกทางการที่ต้นตีนเนี่ยจะได้โดนแผนนี้แหละ
ขายของกันไหม
นะฮะก็ตามนั้นนะก็เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด
ครับผม
subscribe ถ้าชอบคลิปแบบนี้คอมเมนต์บอกพวกเราได้เดี๋ยวจัดให้ร้านหน้าแบบแจ่มๆเลยเจอกันครับ
ครับผมวันนี้ก่อนเลยครับ